บางท่านอาจจะพูดด้วยความเป็นห่วงบ้านเมืองแล้วโยงไปถึง ข้อหาที่เด็กถูกตั้งบ้างพฤติกรรมของเด็กบ้างคนฟังเร็วๆอาจจะไปรู้สึกว่าถ้ามีพฤติกรรมอย่างนี้ก็ก็สมควรจะถูกดำเนินการ แต่ต้องขอบคุณคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติท่านไม่ได้มองปัญหาแบบนั้น เขาจะมีพฤติการยังไงเขาจะถูกตั้งข้อหาอะไรฟังแล้วน่ากลัวฟังแล้วเอ๊ะไม่น่าจะดีต่อบ้านเมืองแต่ท่านหลักของท่านคือใครก็ตามที่ยังไม่ถูกตัดสินว่ากระทำผิดไปแล้วท่านต้องให้การคุ้มครองท่านเห็นว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องให้การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพให้การคุ้มครองให้เขาได้รับความยุติธรรมในกระบวนการและโดยเฉพาะเป็นเด็ก ไม่ควรถูกดำเนินการเกินกว่าเหตุและไม่ได้สัดส่วนซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมดังที่ผมกล่าวไปแล้วก็อยากจะกราบเรียนต่อท่านประธานว่าสมาชิกบางท่านอาจจะเป็นห่วงในบางแง่มุมแต่สุดท้ายแล้วเรื่องสำคัญที่เราต้องพิจารณาครับไม่ว่าเด็กจะไปทำข้อหาอะไรก็ต้องมีก็จะมีการดำเนินคดีอะไรกันไปตามกฎหมายเพียงแต่ว่าการดำเนินคดีตามกฎหมายนั้นควรจะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมได้รับการคุ้มครองสิทธิและได้รับความยุติธรรมคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเข้าใจอย่างดีและทำข้อเสนอมาที่เป็นประโยชน์อย่างมากผมจึงขอถือโอกาสนี้ขอบคุณที่ท่านส่งรายงานมายังสภาผู้แทนราษฎร และที่เป็นรายงานที่ดีและจะเป็นประโยชน์ต่อไปและสภาผู้แทนราษฎรก็คงจะร่วมมือกับท่านในการที่จะติดตามให้ข้อเสนอของท่านที่เสนอไปยังหน่วยงานต่างๆถูกนำไปปฏิบัติจริงๆกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ฉบับนี้เนี่ย ถือว่าน่าจะเป็นฉบับ ที่นับได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ นะครับ เป็นฉบับประวัติศาสตร์เพราะว่า เป็นความก้าวหน้าอย่างมากของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ที่ผมพูดนี่ไม่ได้หมายถึงคณะชุดนี้เป็นความก้าวหน้า ของคณะชุดนี้เท่านั้นแต่หมายถึงว่า ใน การทำงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติที่ผ่านผ่านมา ก็น่าจะหลายชุดแล้ว โดยเฉพาะ ทำงานกันในช่วงที่บ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตย ประชาชนไม่มีสิทธิเสรีภาพ และสิทธิมนุษยชน มักไม่ค่อยได้รับการคุ้มครอง คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติของประเทศไทยเรา ทำงานต่ำกว่ามาตรฐานสากล มาโดยตลอด ไม่เป็นที่ยอมรับของสากล ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนระดับ ที่เป็น ทวีปก็ดีระดับโลกก็ดี ครั้งนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สามารถจะเสนอผลการตรวจสอบ และทำความเห็นมาได้ อย่างตรงไปตรงมา เป็นการเคารพต่อหลักการสิทธิมนุษยชน เป็นการเคารพต่อสิทธิของเด็กตามอนุอนุ อนุสัญญา และตามกฎหมายของ ของประเทศไทยเราเอง นี่ก็ต้องขอแสดงความชื่นชม ต่อคณะกรรมกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติไว้ในโอกาสนี้ ท่านประธานครับผมจะ เนื่องจากใช้เวลาเพียงสั้นๆด้วยเนี่ย ก็จะไม่ยก ตัวอย่างหรือกรณีที่เกิดขึ้น ที่นำมาประกอบรายงานนี้อีกแล้ว เพราะว่าในรายงานนี้มีความสมบูรณ์อย่างมาก คือท่านได้ รายงานให้เห็นว่ามีผู้มาร้อง ว่ามีการละเมิดสิทธิเด็ก มีการจับกุมดำเนินคดีต่อเด็กจำนวนมาก โดยองค์กรที่มาเสนอข้อเท็จจริงท่านก็รายงานว่ามีมีองค์กรอะไรมารายงานบ้าง มีโครงการ Child in Mob โครงการ Mob Data Thailand มีรายงานของ ไอ ลอ มีรายงานของศูนย์ทนายเพื่อสิทธิมนุษยชน ท่านก็เล่าไปตามที่เขาเล่ามาข้อเท็จจริงเหล่านี้ถ้า ลงท้ายแล้วถ้าท่านจะบอกว่า ข้อมูลเหล่านี้ก็ฟังมาแล้วแต่เห็นเป็นอีกอย่างหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่าอันนั้นก็จะเหมือน คณะกรรมการเมื่อหลายๆปีก่อน อาจจะทำอย่างนั้นได้ แต่ว่าท่านได้ ทำความเห็น ซึ่ง ความเห็นของคณะกรรมการข้อค้นพบของคณะกรรมการ ก็เท่ากับว่า ยืนยันว่า ข้อร้องเรียนของหน่วยงานต่างๆข้อค้นพบของหน่วยงานที่เขาทำงานด้านสิทธิมนุษยชน หรือสิทธิของเด็ก มี ข้อเท็จจริง ที่เป็นความจริง เป็นจำนวนมาก ท่านมีความเห็นเรื่องการใช้เครื่องมือควบคุมฝูงชนหลายกรณีไม่ปฏิบัติตามหลักการ การใช้เครื่องมือควบคุมฝูงชน หลายกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้กำลังเกินกว่าเหตุในการจับกุมผู้ชุมนุมที่เป็นเด็ก การจับกุมผู้ชุมนุมที่เป็นเด็กหลายกรณีพบการใช้สายรัดพลาสติกซึ่งหลายท่านพูดพูดเพิ่มเติมไปแล้วด้วย พบการควบคุมเด็กปะปนรวมกับผู้ใหญ่ไม่แยกพื้นที่พบการควบคุมเด็กที่เข้าร่วมการชุมนุมหลายกรณีเช่นการเช่นการติดตามการใช้ชีวิตประจำวันการถูกสืบค้นประวัติและการนำไปเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ ความเห็นเหล่านี้เป็นความเห็นที่เป็นการยืนยันว่าที่เราได้ยินมาที่เด็กมาร้องเรียนบ้างองค์กรต่างๆร้องเรียนท่านก็พบ ท่านแสวงหาข้อเท็จจริงมีการแสวงหาข้อเท็จจริงของพนักงานเจ้าหน้าที่ ก็พบปัญหาอย่างมาก เสร็จแล้วสุดท้ายครับ การแสวงหาข้อเท็จจริงเหล่านี้นอกจากพบเรื่องของตำรวจผู้เกี่ยวข้องแล้วก็ยังมีการพบปัญหาที่เกิด ในส่วนที่เป็นสถานศึกษาที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งในรายงานนี้อาจจะบอกว่า ทางศูนย์ความปลอดภัยผู้แทนกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าไม่ค่อยมีคนมาร้องเรียน แต่ถ้าถ้าดูจริงๆจากรายงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการร้องเรียนของเด็กที่ร้องเรียนต่อภายภายนอกคือไม่ได้ร้องเรียนโดยตรงต่อศูนย์ความปลอดภัยของกระทรวงศึกษาธิการก็ยังพบว่ามีการละเมิดสิทธิเสรีภาพของเด็กอยู่เป็นจำนวนมาก ก็ยังดีที่กระทรวงศึกษาธิการมีหนังสือสั่งการไปเมื่อไม่นานมานี้ไม่นานมานี้ ทำให้สถานศึกษาอาจจะลด พฤติกรรมหรือหาทางป้องกันไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิเสรีภาพลงมาบ้าง ว่าที่สำคัญครับท่านประธานผมขอเวลาอีกนิดเดียวก็คือว่า สิ่งที่จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ก็คือ ข้อเสนอของ ข้อเสนอที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ได้เสนอ เป็นนโยบายเป็น แนวทางมาตรการ ซึ่งท่านเสนอต่อทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เสนอต่อทั้ง กระทรวง ศึกษาธิการ แล้วก็ยังมี เสนอมาตรการมายังสภาผู้แทนราษฎร สำนักงานและ สำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงยุติธรรมกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รายละเอียดผมคงไม่กล่าวแล้วนะครับเวลาก็เหลือจำกัดมากแล้วเนี่ย ข้อเสนอต่างๆเหล่านี้ครับ จะเกิดผลเป็นจริงหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่สภาผู้แทนราษฎรก็คงจะช่วยคงจะต้องช่วยติดตามเพราะว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะ มีเรื่องที่ต้องไปปรับปรุงมากมายและท่านก็ได้กรุณาทำเป็นข้อเสนอที่ เป็นรูปธรรมชัดเจน จะทำตามหรือไม่ก็จะเป็นเป็นเรื่องมีความสำคัญว่าเด็กๆจะได้รับการคุ้มครองสิทธิ เสรีภาพหรือไม่ กระทรวงศึกษาจะไปทบทวนจะไปเพิ่มมาตรการหรือไม่ก็เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าการละเมิดสิทธิเสรีภาพของเด็กในสถานศึกษานี้เกิดขึ้นมากจริงๆดังที่ท่านก็ได้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็ได้ค้นพบแล้วนอกจากนั้นยังมีการเสนอให้สภาผู้แทนราษฎรเร่งดำเนินการศึกษาข้อมูลและข้อเท็จจริงในรายละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์ของเด็กและเยาวชนอันเป็นผลจากการใช้เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเสรีภาพในการชุมนุม เพื่อที่จะมีการนำไปพิจารณาเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของของฝ่ายนิติบัญญัติ ท่านประธานที่เคารพครับ สมาชิกบางท่านอภิปรายในวันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็ เห็นปัญหา และก็เห็นดีกับข้อเสนอของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ บางท่านอาจจะพูดด้วยความเป็นห่วงบ้านเมือง บางท่านอาจจะพูดแล้วโยงไปถึง ข้อหาที่เด็ก ถูกตั้งบ้างพฤติกรรมของเด็กบ้างแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะพฤติกรรมอย่างนี้คนฟังเร็วๆอาจจะไปรู้สึกว่าถ้ามีพฤติกรรมอย่างนี้ก็ก็สมควรจะถูกดำเนินการ แต่ต้องขอบคุณคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติท่านไม่ได้มองปัญหาแบบนั้น เขาจะมีพฤติการยังไงเขาจะถูกตั้งข้อหาอะไรฟังแล้วน่ากลัวฟังแล้วเอ๊ะไม่น่าจะดีต่อบ้านเมืองแต่ท่านหลักของท่านคือ ใครก็ตามที่ยังไม่ถูกตัดสินว่ากระทำผิดไปแล้ว ท่านต้องให้การคุ้มครองท่านเห็นว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องให้การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพให้การคุ้มครองให้เขาได้รับความยุติธรรมในกระบวนการและโดยเฉพาะเป็นเด็ก ไม่ควรถูกดำเนินการเกินกว่าเหตุและไม่ได้สัดส่วนซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมดังที่ผมกล่าวไปแล้วก็อยากจะกราบเรียนต่อท่านประธานว่าสมาชิกบางท่านอาจจะเป็นห่วงในบางแง่มุมแต่สุดท้ายแล้วเรื่องสำคัญที่เราต้องพิจารณาครับไม่ว่าเด็กจะไปทำข้อหาอะไรก็ต้องมีก็จะมีการดำเนินคดีอะไรกันไปตามกฎหมายเพียงแต่ว่าการดำเนินคดีตามกฎหมายนั้นควรจะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมได้รับการคุ้มครอง สิทธิและได้รับความยุติธรรม ตรงนี้คือเรื่องที่คณะกรรมาธิการ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเข้าใจอย่างดีและทำข้อเสนอมาที่เป็นประโยชน์อย่างมากผมจึงขอถือโอกาสนี้ขอบคุณที่ท่านส่งรายงานมายังสภาผู้แทนราษฎร และที่เป็นรายงานที่ดีและจะเป็นประโยชน์ต่อไปและสภาผู้แทนราษฎรก็คงจะร่วมมือกับท่านในการที่จะติดตามให้ข้อเสนอของท่านที่เสนอไปยังหน่วยงานต่างๆถูกนำไปปฏิบัติจริงๆเพื่อที่เราจะได้ลดปัญหาน้อยลงการมีความยุติธรรมการคุ้มครองเด็ก ผู้ที่ควรจะได้รับการคุ้มครองเกิดขึ้นนั่นแหละครับจึงจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ทำให้สังคมอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอย่างเป็นปกติสุขขอขอบคุณครับท่านประธาน